ตายตาย ด้วยความห่วง ตายด้วยความห่วง พวกมันก็ห่วงกันหมดนั่นแหละ ถ้าจะพูดถึงความห่วงห่วงกัน ห่วงจนถึงวันตายตายแล้วก็เกิดเกิดห่วงกันอีกเท่าเก่ามันนั่นแหละ ไม่ไม่ไม่ห่วงอย่างหนึ่งมันก็ห่วงอย่างหนึ่ง ห่วงด้วยความรัก ห่วงด้วยความเกลียด ในความเกลียดก็เป็นความห่วงนะ แต่มันไม่ใช่ว่าความเกลียดนี้เป็นความเกลียดชัง ไม่ใช่ความห่วงมันก็เป็นความห่วงที่ เป็นบ่วง หรือเป็นโซ่คล้องไว้ หนีไม่พ้นดูนะแล้วก็ห่วงเหมือนเดิมนั่นนะ ห่วงเพราะความโกรธ ห่วงเพราะความรัก ห่วงเพราะความอิจฉาริษยาตาร้อน ห่วงก็เลยเกิดจองล้างจองผลาญเกิดขึ้นนั่นแหละเรียกความห่วง นี่ก็ห่วง เป็นห่วงลูกห่วงหลาน ว่าลูกหลานจะไม่ได้อยู่ไม่ได้กินดี ห่วงพี่น้องวงศาคณาญาติจะทะเลาะกันพ่อแม่ก็ห่วง เนี่ยมันก็ห่วงหมดนั่นแหละ เพราะว่าจิตมันยังยึดยังถืออยู่ ถ้าจิตมันไม่ยึดไม่ถือมันมันก็ไม่ห่วงนะลูก <coughs> ห่วงสารพัดนั่นแหละ แต่เวลาจิตจิตมันไม่ยึดไม่ถือแล้วมันก็สักแต่ว่า อันนี้สักแต่ว่าอันนี้ก็สักแต่ว่า ไม่มีคำว่าห่วงอีกมันเป็น สักแต่ว่า เป็นอากัปกิริยาภายนอกเป็นการเล่นละคร เหมือนพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกทั้งหลาย แต่บอกห่วง คิดที่จะช่วยโลกช่วยสงสาร แล้วพูดถึงว่ากิริยาภายนอกไง เราก็เห็นก็ว่าห่วง เนี่ยแต่ว่ากิริยาภายในไม่ไม่มีคำว่าห่วง ห่วงห่วงจนออกต้องข้อโลกออกประกาศพระศาสนา ให้เห็นภายนอกอะ ห่วง มองดูภายนอกนะลูกนะ พระเทวทัต ขอเป็นผู้ที่ดูแลสงฆ์ พระองค์ก็ห่วง เพราะว่าพระเทวทัต เป็นผู้ที่มีเปรต ผีหาซาตานสิงอยู่ในใจนั่นน่ะพระองค์ก็ไม่ยอมห่วง ห่วงคณะสงฆ์ เนี่ยจะว่าไปห่วงก็ห่วง ถ้าจะพูดถึงดูกิริยาภายนอก กิริยาภายในมันก็ไม่มีไม่ได้ห่วงลูกนะ สักแต่ว่าโอ้สักแต่ว่านี่ก็ว่าเป็นกิริยาในการเล่นละคร แสดงละคร เพื่อให้โลกให้สงสารได้เห็นว่าเราต้องดูแลกันตามนั้นๆผัวดูแลเมียเมียดูแลผัว พ่อดูแลลูกลูกดูแลพ่อ ก็เพียงแต่แสดง ให้เหตุผลตัวนี้เพื่อสอนโลกสอนสงสาร ให้รู้บุญให้รู้บาปเอาสมมุติสอน ถ้าไม่มีสมมุติมันก็ไปไม่ได้นะลูกนะ ไม่ไม่ก็ไม่ทราบว่าจะเอาสมมุติไหนสอนกัน ก็พอแล้วก็คือจบ ใช่ภายในมันจบแต่ว่าขันธ์มันยังอยู่ ต้องเอามรรคปฏิปทา ทางดำเนิน งานของตัวเองมาสอน เดี๋ยวห่วงพูดถึงความห่วง มันก็ห่วงกันได้นะ แต่นี่พูดถึงว่าภายในมันไม่ได้ห่วงนะลูกนะ มันก็สลัดของมันอยู่ตลอดสลัดของมันอยู่ตลอดนี่ก็คือผู้ที่ข้ามความห่วงไป ข้ามบ่วงมารแล้วถ้าพูดพูดพูดให้ฟังตรงๆก็ข้ามบ่วงมารนั่นแหละ เพราะบ่วงมารนี้มีทั้งความรักและความชัง ความห่วงหาอะไรอาวรณ์ความโกรธความเกลียดความทะเยอทะยานอยากความ คือไม่พอดีสักอย่างอ่ะ นี่ก็เรียกว่าบ่วงแห่งมาร เราจะข้ามบ่วงแห่งมารหรือสลัดบ่วงบ่วงแห่งมารออกจากเราได้ไหมล่ะ โอ้ยากกันนะ หนึ่งลา